พี่แท่งรู้จัก THAIFA ไหม
ไม่รู้จัก THAIFA คืออะไร
THAIFA คือสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินเขาก่อตั้งมายาวนานกว่า 56 ปีแล้วนะคะเป็นสมาคมที่เป็นการรวมตัวของตัวแทนประกันชีวิตและประกันภัยจากทุกๆบริษัทเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมการประกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิก
อืม อืม แล้ว THAIFA เขามีหน้าที่ทำอะไร
ในบ้านเรามีตัวแทนขายประกันเยอะมากๆแต่ถ้าคุณเข้าเป็นสมาชิกกับ
ใช่
THAIFA ก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรความรู้ต่างๆที่สมาคมจัดให้สิทธิพิเศษจากพันธมิตรเช่นส่วนลดร้านค้าโรงพยาบาล
อืม ครับ อืม
ช่วยยกระดับตัวแทนประกันสู่การเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแบบมืออาชีพเขาทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของสมาชิกสมาคมเพื่อเพิ่มสิทธิต่างๆให้สมาชิกได้ประโยชน์สูงสุด
อืม อืม
ตอนนี้มีการรับสมัครสมาชิกแบบราย2ปีด้วยมี5ปีด้วยนะแล้วก็ยังมีแบบตลอดชีพด้วย
อืม อืม ดีมากเลยเดี๋ยวพี่จะเอาเนี่ยนะฮะเรื่องราวเหล่านี้ไปแนะนำตัวแทนประกันที่เขาดูแลพี่อยู่ มันจะได้เป็นประโยชน์กับเขามากๆ
ถูกต้องกิ๊กแนะนำเลยนะคะตัวแทนขายประกันที่ดีจะต้องเป็นสมาชิก THAIFA เพราะการรวมตัวกันของเขาเนี่ยมีเพื่อพัฒนายกระดับตัวแทนประกันทั้งหลายซึ่งถ้าตัวแทนมีคุณภาพที่ดีและเป็นมืออาชีพผ่านการรับรองจากการเป็นสมาชิกที่นี่คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนอย่างเราๆนี่แหละพี่แท่ง
ครับ อืม อื ม
ตัวแทนคนไหนสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่
ครับ
THAIFA ได้เลยนะคะ Facebook THAIFA หรือว่า Line @THAIFA เว็บไซต์
ครับ
www.thaifa.or.th หรือว่าโทรง่ายๆเลยค่ะจำให้แม่นๆนะคะ
อืม
026315885 จ้า